ท่านผู้ชมวันนี้ผู้บริหาร ซี พี เอฟ ไปที่สภาค่ะแต่ไม่ได้ไปพบอนุกรรมาธิการปลาหมอคางดำนะชุดที่มีคุณหมอวายโยชุดที่มีคุณกายณัฐชาจากพรรคก้าวไกลที่เราเห็นปกติอะว่าข่าวจะออกมาจากวงนี้
คือเป็นอนุที่ที่มีเพื่อการนี้เลยอะ
ตั้งขึ้นมาเรื่องปัญหาปลาหมอคางดำนี่ค่ะผู้บริหาร ซี พี เอฟ ก็คือคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐนะคะท่านเป็นประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ปรากฏว่าคืออนุก็เชิญไปสิเชิญแล้วเชิญอีกท่านไม่มา
แต่ให้เป็นเอกสารไป
ให้เอกสารอย่างเดียวไม่มาแต่ท่านไปกรรมาธิการชุดใหญ่คือท่านผู้ชมในสภาเนี่ยมันจะมีกรรมาธิการชุดใหญ่เนาะแล้วชุดใหญ่ก็จะตั้งชุดเล็กเขาเรียกว่าอนุชุดอนุนั่นแหละที่มีคุณหมอวายโยที่มีคุณกายณัฐชาไม่ไป นะคุณหมอวายโยจากก้าวไกลเป็นประธานไม่ไปแต่ท่านไปชุดใหญ่กรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งมีคุณถากรตันทสิทธิ์สสพรรคไทยสร้างไทยเป็นประธานกรรมาธิการ การเข้าไปพบกรรมาธิการชุดใหญ่ไม่ให้สื่อเข้า ไม่ให้สื่อเข้าด้วยเดี๋ยวจะได้มาฟังว่าระหว่างที่ท่านเดินออกมาจะกลับเนี่ยสื่อพอจะตามถามอะไรได้บ้าง แต่ฟังฝั่งคุณกายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ก่อน
ชุดเล็กก่อนชุดเล็ก
ชุดเล็กบอกเชิญสองรอบแล้วท่านไม่มาผมเห็นท่านไปให้ข้อมูลกับสื่อว่ายินดีให้ข้อมูลกับภาครัฐ ผมก็ยินดีครับผมขอเชิญท่านรอบที่สามได้ไหม
ครั้งที่สามนี้
ครับ
หมายถึงสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ครับก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือไม่เพราะว่ายังไม่มีการเริ่มประชุมแต่ว่าผมเองจะนำเสนอต่อท่านประธานวายโยสวะรุ่งเรืองในวันนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นสัมภาษณ์ข่าวของทางบริษัทเอกชนแล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านออกมาพูดว่ายินดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทางภาครัฐเพราะฉะนั้นในคำพูดนี้เนี่ยก็เปรียบประหนึ่งว่าท่านท่านต้องการที่จะให้ให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นเราจะขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามครับ
เดี๋ยวรอดูว่าครั้งที่สามจะไปหรือเปล่านะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ไก่ว่ากรรมาธิการชุดใหญ่เชิญกี่ครั้งนะหรือบังเอิญท่านคิวได้พอดีหรือยังไง
อืม ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ท่านไปนะคะคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารของ ซี พี เอฟ ค่ะไปพบกรรมาธิการเรียกว่ากรรมาธิการอวแล้วกันเนาะชื่อสั้นๆกรรมาธิการอวของสภาผู้แทนราษฎรจริงๆเราก็พยายามจะถามรายละเอียดในวงประชุมอะค่ะว่าคุยอะไรกันบ้างพยายามจะติดต่อหาท่านถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการชุดนี้แต่ทีมข่าวการเมืองเราติดต่อท่านถากรไม่ได้เลยฉะนั้นมันก็จะมีแค่นี้แหละที่คุณประประสิทธิ์จาก
อืม
ซี พี เอฟ ท่านเดินออกมาท่านจะกลับคือชี้แจงประมาณสี่สิบนาทีแล้วเดินออกมา นักข่าวก็รุมกันถามอ่ะอาจได้เท่านี้ท่านผู้ชมลองดูนะคะ
จะมีวงความเป็นไปได้ไหมคะว่าที่นี้ที่ซีพีมีคนสงสัยว่าเรื่องภาพแบบยังไม่เคยปรากฏมาก่อนอะไรเงี้ยเราจะมีการแบบเปิดเผยภาพเป็นหลักฐานบ้างไหมคะจะได้แบบ
อ๋อภาพก็เป็นเป็นไปตามที่ได้แจ้งนะครับว่าภาพบางภาพอาจจะมีการ
คลายข้อสงสัย
อาจอาจจะพูดมากไม่ได้นะครับ ว่าอาจจะมีการที่บางท่านเอาภาพที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
เราคงต้อง
หมายถึงว่าซากภาพปลาที่บอกว่าได้มีการแบบส่งให้ทางกรมประมงไปแล้วอะค่ะ
ครับเราเราก็คงยืนยันจากทางกรมนะครับว่า
แต่แต่ของสิค่ะ
ไปว่าส่งไปแล้วนะครับ เราชี้แจงเราเชื่อว่าเราที่เราแจ้งไปชี้แจงเพียงพอแล้วครับผมครับ
ค่ะท่านท่านคิดว่าการแพร่กระจายเกิดจากอะไรกันแน่คะ
เราเชื่อมั่นว่านะครับว่าไม่ได้เกิดจากเรา
หนูได้อ่านจากเอกสารที่
น่าจะเป็น
ซี พี เอฟ ชี้แจงบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เราได้ส่ง ข้อมูลเหล่านี้ตั้งแต่ที่สนามบินแล้วอันนี้ถูกต้อง
มีมีเจ้าหน้าที่ของกรมนะครับมาตรวจเช็คที่สนามบินด้วยกัน
ค่ะ
นะครับอ่าไม่มีเพราะว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมาตรการพวกนี้
ค่ะ
นะครับก็ โอเคนะครับขอบคุณครับอันนี้นะครับ
ขอบคุณพี่ๆมากเลยตอนนี้เหมือนกับ
ก็ต้องเรียกว่าปลาไม่แข็งแรงตั้งแต่ต้นนะครับมาถึงโครงการถึงให้ไปไม่ได้นะครับ
ตั้งแต่ตัวเลขมันดูเป็นเลขกลมๆนะฮะครบ
ค่ะ
อ๋อก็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 เป็นการนับก็มันก็เป็นตัวเลขที่นับขึ้นมาครับประมาณประมาณการขึ้นมา
ลงจำนวนร้อยตัว
ภาพโดยเข้าโดยตัวเลขคงประมาณนี้ครับที่เขานับกัน ครับโครงการช่วยเหลือก็คงไปตามห้าโครงการนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการวันนี้โดยหลักเนี่ยก็มาชี้แจงเรื่องห้าโครงการเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เรียนเพิ่มเติมนะครับว่า เอ่อมีอีกสองสถาบันนะครับที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็เราได้เรียนทางคณะกรรมการว่าจะมีสถาบันของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมเพิ่มแล้วก็มีทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมโครงการนะครับแต่โครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นโครงการเพื่อไปสนับสนุน มาตรการของรัฐบาลนะครับเพียงแต่เราคิดว่าเราก็ควรจะมีส่วนช่วยเมื่อมันมีเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามแต่เกี่ยวข้องกับไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับเหมือนกรณีของโควิดนะครับตอนนั้นที่เกิดขึ้นน่ะเราก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งนะครับเราก็เข้าไปช่วย ส่งอาหารไปตามที่ต่างๆจำนวนหลายล้านกล่องนั้นก็คงเป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายคลึงกันนะครับในครั้งนี้
สเกลสเกลที่จะช่วยเหลือนี่คือประมาณไหนครับเพราะว่าพื้นที่
สเกลก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับเราก็คงตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะช่วยดึงปลาออกจากระบบให้เร็วที่สุดนะครับประมาณสักสองล้านกิโลนะครับอันนั้นก็เป็นสเกลข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คงสนับสนุนปลานะครับอีกสัก สองแสน ตัวนะครับในการช่วยกำจัดให้เร็วขึ้น ส่วนเรื่องสามเรื่องสี่ก็เป็นการเรื่องย่อยละเรื่องสี่เรื่องห้าเนี่ยเป็นเรื่องการงานวิจัยนะครับก็คงต้องดูที่ว่าแต่ละอันผลการวิจัยสามารถใช้ประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแน่นอนเรื่องบางเรื่องเป็นการทำอาหารนะครับก็จะเร็ว
ได้ประมาณนี้ท่านผู้ชมคะหลักใหญ่ใจความเนี่ยท่านก็บอกว่าวันนี้มาชี้แจงเรื่องห้าโครงการที่ทาง ซี พี เอฟ ทำเพื่อช่วยเหลือแล้วก็บอกนะคะว่าจริงๆเนี่ยเราในฐานะที่เป็นบริษัทใหญ่อะเราก็ทำเพื่อสนับสนุนรัฐบาลไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะย้อนบอกเหมือนตอนโควิดเราก็ช่วยแจกอาหารกล่องไปทั่วประเทศอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราก็ช่วยเพราะเราเป็นบริษัทใหญ่ นักข่าวก็พยายามซักอะค่ะตกลงว่าเออส่งปลาตัวอย่างปลาให้กรมประมงแล้วหรือยังท่านก็ยืนยันว่าส่งไปแล้วนักข่าวถามมีหลักฐานไหมมีภาพการส่งมอบหรืออะไรไหมปรากฏว่า คุณประสิทธิ์ท่านก็ไม่ตอบนะคะ แต่สิ่งที่ย้ำกับนักข่าวหลายรอบก็คือ ฝากนักข่าวพิจารณาแล้วกันนะ ว่าเราเนี่ยเอาเข้ามา สองพัน ตัว แล้วอยู่กับเราแค่ สิบหก วัน คือมาถึงปุ๊บมันตายไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวน่ะ หกร้อย ตัวเลี้ยงไปก็ไม่รอด เพราะมันเป็นลูกปลาเล็กๆ เราเอาเข้ามา สองพัน ตัวกับ ผู้ประกอบการ สิบเอ็ด บริษัทที่ส่งออกไป สิบเจ็ด ประเทศ สามแสน กว่าตัวน่ะ มันห่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านะ มันน่าจะพิจารณาไหมว่าตกลงการแพร่กระจายเกิดจากอะไรแน่ เราเชื่อมั่นว่าไม่เกิดจากเรา ล่าสุด